บทที่หกสิบหกนวลนางสำแดงเดช กระบี่คู่คล้าขวัญงงงันวูบหันขวับไปยังทิศทางต้นเสียง พบว่าในห้องโถงยังยืนหยัดด้วยหนึ่งบุรุษสี่ดรุณีสาวผู้ส่งเสียงกล่าววาจาเป็นบุรุษหนุ่มนั้นกระบี่คู่คล้าขวัญฉุกคิดถึงบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวคนหนึ่งร้องโพล่งว่างักงังเล้งชาวเผ่ามิกจงทั้งสี่พอฟังนามงักงังเล้งพากันถลันออกจากกลุ่มถลึงจ้องมองงักงังเล้งกล่าวว่าเจ้าเป็นงักงังเล้งจริงๆหรือ งักงังเล้งกล่าวเสียงเย็นชาพวกท่านคลางแคลงสงสัยอันใดหรือ ชาวเผ่ามิกจงทั้งสี่รับทราบมาว่า งักงังเล้งปลิดชีวิตพวกพ้องมัน ล้วนถลึงตาจ้องมองมาปากกายตานี้คล้ายคิดกลืนกินงักงังเล้งทั้งเป็นประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบพลังฝีมือฟื้นฟูดังเดิมความขุ่นแค้นที่มีต่อตำหนักโลกันพลันดังกล่าวเสียงเย็นชาทุกท่านมีจิตเจตนาใดที่มุ่งมายังเล่าหูอย่างตรงๆเถอะหนึ่งในสี่ชาวเผ่ามิจงหันขวับมายังประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบกล่าวว่าก็ได้ท่านจะต่อสู้หรือสวามิภักดิ์ต่อสู้จะเป็นไรสวามิภักดิ์จะเป็นไร หากคิดต่อสู้พวกเราจะปลิดชีวิตคนของพยัคฆ์หมอบให้สิ้นซากหากยอมสวามิภักดิ์นับแต่นี้ท่านต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของตำหนักเราประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบหัวร่อดังกังวานกล่าวว่าพวกท่านมีรู้สึกเพ้อฝันเกินไปหรือชาวเผ่ามิจงนั้นสืบเท้ามาก้าวใหญ่กล่าวว่าหุนเฮียปัง หากเก่งกล้าสามารถก็ออกมาทดลองดูประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบหุนเฮียปังเป็นชนชั้นประมุขสำนักหนึ่ง ไหนเลยทนรับการท้าทายเช่นนั้นได้ขยับกายหมายทะยานออกไปบุรุษกลางคนที่ด้านข้างคนหนึ่งกล่าวว่า เป้าจู้ยังคงให้บริวารสั่งสอนมันเถอะวาจาหลุดจากปากร่างสะอึกถึงเบื้องหน้าชาวเผ่ามิจงนั้นชาวเผ่ามิจงนั้นกล่าวอย่างเหยียดหยามเจ้าเรียกว่าอะไร เราฉายาชะเอ็กโฮพยัคฆ์เพิ่มปีก ชาวเผ่ามิจงนั้นแค่นหัวล่อกล่าวว่า อาศัยความสามารถอันต่ำต้อยน้อยนิดของเจ้า เข้าใจว่าสามารถต้านทานรับมือเราหรือ พยัคฆ์เพิ่มปีกโทสะประดังตวาดว่าเราจะฟาดท่านตายคามือ เสือกพุ่งสองมือออกด้วยท่าช่างเองผับโทอินทรีโอบกระต่ายตะปบลงยังสองไหล่ฝ่ายตรงข้าม กระบวนท่วงท่ารวดเร็วว่องไวมิน้อยชาวเผ่ามิจงนั้นไม่มีท่าทีตื่นตระหนกกล่าวว่าเจ้าลองฟาดดูเถอะขณะว่ากล่าวกลับไม่ขยับเคลื่อนไหวพยัคฆ์เพิ่มปีกเคยติดตามประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบท่องเที่ยวในยุทธจักรประสบการณ์การต่อสู้โชคโชนชำนาญไม่น้อยพอเห็นเช่นนั้นเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามคิดรอจนกระบวนท่ามันใช้จนสุดล้าค่อยลงมืออย่างกระทันหันจึงรีบลังพลางกลับคืนมาห้าส่วน ตระเตรียมรับเหตุสุดวิสัยพริบตาที่รวดเร็วดุจประกายไฟสองมือของพยัคฆ์เพิ่มปีกห่างจากหัวไหล่ชาวเผ่ามิกจงนั้นไม่ถึงห้านิ้วเห็นแน่ชัดว่าชาวเผ่ามิกจงนั้นไม่อาจหลบรอดแม้ว่าแต่จู่โจมศัตรู พยัคฆ์เพิ่มปีกเชื่อมั่นว่าต้องเป็นฝ่ายได้ชัยพันแผ่พุ่งพลังเพิ่มใส่สองแขนตวาดว่า ดูว่าเราสามารถมิทันขาดคำสองมือตะปบลงบนหัวไหล่ฝ่ายตรงข้าม เสียงแผ่นร้องพลันดังผู้ล้มลงกลับเป็นพยัคฆ์เพิ่มปีกชักกระตุกสองสามคราตลอดทั้งร่างแปลเปลี่ยนเป็นดำคล้ำเสียชีวิตไป ประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบและพวกหน้าแปลเปลี่ยนสุดระงับแตกตื่นจนตะลึงลานวูบใหญ่ชาวเผ่ามิจงนั้นเห็นฝ่ายตรงข้ามมีสีหน้าประวันพลั่นพึงยิ่งภาคภูมิลำพองกล่าวสำทับว่า ฮุนเฮียปัง ท่านเข้าใจว่าเข้มแข็งกว่าผู้ตายเท่าใด ประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบคบกรามกล่าวว่าเล่าหูจิตรับทราบความร้ายกาจของท่านดูบ้าง บ้วยเง็กซึงพลันกล่าวเสียงเจือเจ้าเป้าจู้ไปไม่ได้พวกมันเป็นคนพิษเผ่ามิกจงตลอดทั้งล่าง เต็มไปด้วยพิษร้ายแรง หากกระทบกระทั่งถูกร่างกายพวกมันตัวเองกลับเสียชีวิต ชาวเผ่ามิกจงทั้งสี่ล้วนใจหายว่าคิดไม่ถึงดรุณีงามนางนี้บ่งระบุแนววิชาฝีมือมันได้พวกมันไหนเลยทราบว่า บ้วยเง็กซึงเป็นทายาทรั้งตำแหน่งหัวหน้าเผ่ามิกจง ชาวเผ่ามิกจงที่แพร่พิษปลิดชีวิตพยัคฆ์เพิ่มปีกเสยยิ้มกล่าวว่าเอียเท้าสามารถบ่งระบุแนววิชาฝีมือพวกเรา มิทราบกล้าปะมือกับพวกเราหรือไม่ บ้วยเง็กซึงติดตามผู้เป็นมารดา หลบหนีเข้าแผ่นดินตรงง้วนตั้งแต่อายุห้าขวบปี ชาวเผ่ามิกจงเหล่านี้ ย่อมจดจำนางไม่ออก บ้วยเง็กซึงชิงชังอาฆาตคนทรยศเผ่ามิกจงจนจับจิต พอฟังจึงเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า มีอันใดมิกล้าพางสาเท้าตรงเข้าหา งักเล้งไม่วางใจสืบเท้าติดตามไปกล่าวเบาๆเง็กม้วยท่านสามารถจัดการคนพิษเหล่านั้นจริงๆหรือ บ้วยเง็กซึงฟังออกว่าซุ้มเสียงฝ่ายตรงข้ามแฝงความห่วงใยกังวล สร้างความบ้าบามดื่มด่ำยิ่งกล่าวเสียงสดใสเป็นความจริงท่านไม่ต้องกังวล งักกังเล้งกล่าวว่าแต่ทว่าบ้วยเง็กซึงหมุนกายมา หันหลังให้กับชาวเผ่ามิกจงทั้งสี่ ล้วงลูกกลมโตเท่าไข่นกเปล่งประกายนวลใยจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งกล่าวว่านี่คือวัตถุสะกดข่มพวกมัน พลางอมลูกอมไว้ในปากงักกังเล้งเห็นบ๊วยเง็กซึงอายุยังเยาว์ คิงเกรงนางไม่อาจต้านทานและรับมือฝ่ายตรงข้ามพอเห็นเช่นนั้นค่อยคลายใจลงล่าถอยกลับตำแหน่งเดิม บ๊วยเง็กซึงหันกายสาวเท้าถึงเบื้องหน้าชาวเผ่ามิกจงนั้นห่างประมาณสามเสียตวาดเสียงเย็นชาพวกท่านเข้ามาโดยพร้อมเพรียงเถอะ ชาวเผ่ามิกจงเสยยิ้มกล่าวว่า เจ้าสนิทสนมกับเด็กน้อยนั้นพอแล้วหรือ บ๊วยเง็กซึงหน้าแดงวูบตาคู่งามทอประกายอำมหิตตวาดเสียงเจ๋เจ้าข้าพเจ้าจะปิดชีวิตพวกท่าน บิดเอวอ่อนแอนเข้าหายื่นมือปราดออกตะปบคว้าสายชีพจรข้อมือซ้ายของฝ่ายตรงข้าม ประมุขป้อมพยัคฆ์หมอบกลิ่นเกรงประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอดใจเต้นระทึกไม่ได้ แต่ทว่าการกลับเหนือความคาดหมายนะมวยงิกสึงคล้ากลุ่มชีพจรข้อมือฝ่ายตรงข้ามแนบแน่น ไม่มีอาการถูกพิษแทรกซึมใดๆ ชาวเผ่ามิจงนั้นทราบว่า ตนเองเผชิญพบผู้สะกดข่มที่แท้จริงแล้ว สีหน้าถึงกับแปลเปลี่ยนอย่างรุนแรงตวัดมือขวาวูบเล็บมือทั้งห้าปรากฏสายใยเล็กละเอียดดุจใยแมงมุมพุ่งวาบออกครอบคลุมลงหาบ๊วยเง็กซึง มิคาดสายใยเหล่านั้นพอกระทบร่างบ๊วยเง็กซึงก็ลื่นถลายตกลงสู่พื้น ชาวเผ่ามิจงนั้นร่ำร้องอย่างหวาดหวั่นขวัญเสีย ท่านไม่เกรงกลัวพิษหรือ บ๊วยเง็กซึงมิรอรับฟังจบความก็กลาดฟาดฝ่ามืออีกข้างหนึ่งออกเสียงโครมประสานกับเสียงแผดร้องโหยหวนชาวเผ่ามิจงนั้นถูกกระแทกปลิวกระเด็นไปวาเศษกระอักโลหิตสิ้นใจตาย แต่ทว่าโลหิตที่กระอักจากปากนั้นกลับเป็นสีดำคล้ำที่แท้มันเมื่อกลับกลายเป็นคนพิษแม้แต่โลหิตก็เจือปนพิษร้าย ชาวเผ่ามิจงที่ลงเหลือสามคนกระชากเสียงว่าเย่เท้าเป็นใครบ๊วยงิกซึงแค่นหัวดอกกล่าวว่า พวกท่านมีจำเป็นต้องรับทราบวันนี้พวกท่านอย่าได้คิดหมายมีชีวิตรอดกลับออกไป ชาวเผ่ามิจงทั้งสามสบตากันวูบยังคงเป็นผู้กล่าววาจาตอนแรกกล่าวว่า ตระเตรียมกลุ่มลุมฆ่านาง ธิดาหงลายกวาดเสียงเย็นชา เกรงว่าไม่ง่ายดายดังใจนึก นางลอบล้วงเข็มเงิน อันเป็นอาวุธลับประจำตัวออกชีพจะไว้แต่แรกสองเล่มกล่าวจบคำก็สะบัดซัดเข็มเงินใส่ชาวเผ่ามิจงผู้กล่าววาจา ชาวเผ่ามิจงผู้นั้นเห็นประกายสีเงินสองจุดพุ่งวาบมา จึงถลันวูบมาทางด้านซ้ายหมายหลบเลี่ยง แต่ทว่าเข็มเงินทั้งสองเล่มจัดทำพิเศษพิสดารเยื่อเบาบางที่ปลายเข็มพอเสียดสีกับอากาศ พลันหันเหทิศทาง พุ่งตามติดเข้าหา ชาวเผ่ามิจงนั้นคำรามก้องคอหอยถูกเข็มเงินปักตรึงใส่ยกสองมือกุมลำคอล้มหงายลงกับพื้น ชาวเผ่ามิจงที่หลงเหลือสองคน ทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลขู่คำรามว่าฆ่านางแพทย์สยานี้ พากันถาโถมเข้าหาธิดาหงลายอย่างดุร้าย ธิดาหงลายพลิ้วแฉลบมาด้านข้างอย่างคล่องแคล่ว กลาดฟาดมือผุดพองใส่ชาวเผ่ามิจงคนหนึ่งขณะเดียวกันบวยงิกซึงสอดแทรกเข้ามาสะบัดฝ่ามือใส่ชาวเผ่ามิจงอีกผู้หนึ่งกล่าวว่าเจเจระวังอย่าได้ปะทะฝ่ามือ หรือกระทบถูกร่างกายฝ่ายตรงข้าม ธิดาหงลายทยอยจู่โจมฝ่ามือปากกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบดีงักกังเล้งชมดูชั่วขณะเห็นธิดาหงลายอาศัยเพลงฝ่ามือพิสดารล้ำจึงเป็นฝ่ายรุกไล่ส่วนบ๊วยเง็กซึงแตกฉานหลักวิชาเผ่ามิจง รึงสถานการณ์ไว้ได้ ยามนั้นคลายใจลงเบื้อนสายตามายังกระบี่คู่ฆ่าขวัญกล่าวว่าท่านที่นับถือตำหนักโลกันไม่บังควรส่งพวกท่านรุดมาเยี่ยงนี้กระบี่คู่ฆ่าขวัญความจริงถือดีมีชาวเผ่ามิจงสี่คนร่วมทางมาคำนวณแน่ว่าคนของป้อมพยัคฆ์หมอบต้องถูกทำลายล้างผลาญจนหมดสิ้นคิดไม่ถึงปรากฏบ๊วยเง็กซึงและพวกสอดแทรกเข้ามาตอนนี้มันเพิ่งทราบว่าเจ้าบรรพตและพวกไฉนตกตายในห้องโถงใหญ่จิตใจกระบี่คู่ฆ่าขวัญแม้แตกตื่นแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ากล่าวเสียงทุ้มหนักงักกังเล้งคิดไม่ถึงจะพบผ่านท่านในสถานที่นี้เมื่อเป็นเช่นนี้เล่าหูจะถ่ายทอดเรื่องราวประการหนึ่งให้ทราบงักกังเล้งกล่าวว่าเรื่องราวใดท่านเคยทำลายสี่องครักษ์เผ่ามิจงและชาวเผ่ามิจงอีกจำนวนหนึ่งในหมู่บ้านข้างศิลาใช่หรือไม่ งักกังเล้งกล่าวอย่างเฉยชามีเรื่องเช่นนั้นเป็นไรหรือ ฮูหยินตำหนักเราคิดทวงถามความยุติธรรมจากท่าน ดังนั้นสั่งเล่าหูสืบเสาะร่องรอยของท่าน เพื่อนั้นแนะไปพบผ่านบนยอดเขาโง่กังเนี้ยยอดเขาตะขาบในอีกสามวันให้หลังงักกังเล้งคำหนึ่งในใจนี่กลับเป็นโอกาสอันประเสริฐของเง็กม่วย สามารถสำเร็จโทษคนทรยศเผ่ามิจง พอได้คิดกล่าวว่ายอดเขาตะขาบอยู่ที่ใดอยู่นอกเมืองลื่อน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบลี้เป็นยอดเขาสูงใหญ่ที่สุดในละแวกแถบนั้น งักกังเล้งกล่าวอย่างแช่มช้า นัดพบบนยอดเขาฮูหยินท่านคงคิดพึ่งพาทำเลสถานที่หมายฉาบฉวยเอาชัยกระมัง กระบี่คู่ฆ่าขวัญแค่นหัวล่อกล่าวว่า ท่านมีกล้ารุดไปหรือ เป็นนายกลับข้าพเจ้ากำลังคิดสืบเสาะหานาง นางเมื่อกำหนดนัดแนะก็ประหยัดเวลาข้าพเจ้ามากนักกระบี่คู่ฆ่าขวัญปลายตามายังวงต่อสู้แวบหนึ่งเห็นคู่ต่อสู้ของสองชาวเผ่ามิจงหนึ่งไม่เกรงกลัวพิษหนึ่งหลีกเลี่ยงการปะทะฝ่ามือ ดูจากสถานการณ์ชาวเผ่ามิจงทั้งสอง คงต้องประสบเพศภัยมากกว่าวาสนากระบี่คู่ฆ่าขวัญพอเห็นเช่นนั้น จึงบังเกิดความคิดล่าถอยกล่าวว่าประเสริฐมากเล่าหูจะกลับไปถ่ายทอดบอกวาจาของท่านต่อหูหยินตำหนักเราตามนี้ งักกังเล้งสายหน้ากล่าวเนิบนาบนั่นกลับมิต้อง เอ่ยถึงตอนนี้ แว่วเสียงบ้วยเง็กซึงตวาดว่านอนลง จากนั้นเป็นเสียงโครมตามติดมาชาวเผ่ามิจงที่หักหานกับนางล้มลงทอดล่างเป็นซากศพ บ้วยเง็กซึงเหลียวหน้ามายังธิดาหงลายกล่าวว่า เจเจ้ข้าพเจ้าต้องช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งหรือไม่ ธิดาหงลายพลังฝีมือสูงล้ำกว่าคู่ต่อสู้เพียงไม่กล้ากระทบถูกร่างฝ่ายตรงข้าม ต้องพะวักพะวงเล็กน้อย มาดแม้นเป็นเช่นนั้น ยังคงลุกไล่ชาวเผ่ามิกจงนั้น มือไม้สั่นเป็นพลวัน พอฟังจึงกล่าวว่าท่านเพียงคุมเชิงอยู่ด้านข้างก็พอ พลางทุ่มเทท่าไม้ตายออกสามกระบวนท่า แผ่พุ่งพลังจากใจกลางฝ่ามือ ตุดระรอกขึ้นชาวเผ่ามิกจงนั้นเพิ่งคลี่คลายได้สองกระบวนท่าก็ถูกพลังฝ่ามือที่สามกระแทกใส่แผ่ร้องพลางปิวและลิ้วไป แงกกังเล้งไม่ต้องเหลียวหน้ามอง เพียงฟังเสียงแผดร้องก็ทราบว่าการต่อสู้ยุติลงแล้ว ยามนั้นเพ่งตามองหน้ากระบี่คู่คล้าขวัญเอ่ยสืบต่อพวกพ้องที่ร่วมทางมากับท่าน ล้วนล่วงหน้าไปก่อนก้าวหนึ่งท่านหากล่าถอยเพียงลำพังวิญญาณในปรภพของผู้ตายยายไม่ใช่ขับแค้นคลั่งใจนักกระบี่คู่ฆ่าขวัญพอฟังทราบว่างักกังเล้งไม่ยอมปล่อยปละละเว้นมันตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวกล่าวว่างักกังเล้งเหตุการณ์เมื่อดำเนินถึงขั้นนี้เล่าหูก็ไม่มีวาจาจะกล่าวพวกท่านเข้ามาเถอะงักกังเล้งตาโทประกายวูบกล่าวว่าตำหนักโลกันก่อกรรมทำเข็นสำหรับกับท่านพวกเราไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงคุณธรรมในยุทธจักรสมควรกุ้มรุมเข็นฆ่าแต่เพื่อให้ท่านตายอย่างยินยอมพร้อมใจข้าพเจ้าจะน้อมสนองเพียงลำพังกระบี่คู่คล้าขวัญพอฟังพลันบังเกิดความหวังลำไหลขึ้นลดสองแขนลงไขว้สลับคาหนึ่งเสียงเปลืองดังกังวานกระบี่คู่ที่วางเอวถูกตะปบกุมกระชับมั่น มันใช้กระบี่คู่แต่อากัปกริยาชักกระบี่กลับกระทำสำเร็จในวินาทีเดียว ไม่แบ่งแยกลำดับก่อนหลังแฝงเจตนาข่มขู่ขวัญศัตรู กระบี่คู่ฆ่าขวัญวาดกระบี่ด้วยท่วงท่าพิเศษพิสดารปากกล่าวว่าชักกระบี่เถอะ งักงังเล้งกล่าวอย่างเฉยชาไม่อนาทรเมื่อถึงเวลาข้าพเจ้าย่อมชักกระบี่เอง กระบี่คู่ฆ่าขวัญ ล่อปิติลิงโลดคำนึงขึ้น เด็กน้อยกลับชะล่าเลินเล่อ เล่าหูใจเจ้าทอดซากศพใต้คมกระบี่เรา พอได้คิดลอยตัวขึ้นขยับข้อมือวูบสะบัดกระบี่คู่ด้วยท่าสั่งก้วงชี้เหียชูโจมทั้งสองด้านทิ่มแทงใส่ลายซ้ายขวาของงักงังเล้งดุจสายฟ้า จบบทที่หกสิบหก